สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องบอยเบิกบานจากช่องบอยเบิกบานค่ะ
อยู่กับพลอยชาดำในช่องพลอยชาดำค่ะ
วันนี้เรามีโอกาสที่จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวในจังหวัดสนุกเช่นเคยค่ะ
อ่า
หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าจังหวัดสนุกนี่คืออะไร
ค่ะ
จังหวัดสนุกนี่คือการรวมตัวกันของสามจังหวัด
อืม
นะคะ ประกอบไปด้วยสอเสือ
ค่ะ
จังหวัดสกลนคร
ค่ะ
นอหนูจังหวัดนครพนม
ค่ะ
แล้วก็มอม้าจังหวัดมุกดาหารค่ะ ซึ่งถ้าเอาสามจังหวัดนี้มารวมกันแล้วก็จะกลายเป็นจังหวัดสนุกนั่นเองค่ะ
อืม อ
และวันืนี้พี่พลอยขา
ม ค่ะ
เราจะพาพี่น้องทุกท่านไปท่องเที่ยวในจังหวัดที่สาม
อ่า จังหวัดอะไรเอ่ย
นั่นก็คือจังหวัดมุกดาหารค่ะ
อืม พร้อมมากใส่เสื้อขาวมาขนาดนี้
พร้อมมากจะพากันไปปฏิบัติธรรมเหรอคะ
ไปไหว้พระกันค่ะ <laughs> โอเค
โอไปไหว้พระ
ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ความงดงามที่แฝงด้วยวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของสายน้ำ สะท้อนความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลผ่านถ่ายทอดเรื่องราว ความเป็นมาของเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ติดลำน้ำโขงอีกหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือ จังหวัดมุกดาหาร เป็นจังหวัดทางตอนเหนือของภาคอีสาน และที่สำคัญเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย
จังหวัดมุกดาหารนะคะน้องบอย เป็นเมืองสวยริมฝั่งโขงค่ะ
ค่ะ
เป็นประตูสู่อินโดจีนที่ตั้งติดอยู่กับริมฝั่งโขง
อืม
สามารถเดินทางข้ามแม่น้ำโขงนะคะ ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสปปลาวหรือว่าเวียดนามนะคะ
ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ ถ้ายังคิดว่าจังหวัดมุกดาหารเนี่ยไม่ใช่ปลายทางของการเที่ยวภาคอีสานเนี่ยต้องคิดใหม่แล้วค่ะน้อง
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะว่าอยากให้ลองเปลี่ยนความคิด เพราะว่าจังหวัดเนี้ยเขามีความเงียบสงบค่ะ แล้วก็ยังมีธรรมชาติริมฝั่งโขงที่สวยงามอีกด้วยนะคะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีรูปปั้นพญานาคสุดอลังการค่ะที่ตั้งอยู่ริมฝั่งโขง
เออ ค่ะ
ซึ่งมีให้กราบไหว้ขอพรหลายแห่งเลยค่ะ
ค่ะ
อยากเที่ยวมุกดาหารตามมาเลยนะคะ ที่เที่ยวมุกดาหารปลายทางความสุขริมฝั่งโขง
ค่ะ
วันนี้เราขอนำเสนอวัดภูมโนรม
อืม
จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
วัดภูมโนรม หรือวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ตั้งอยู่ในอำเภอมุกดาหาร ห่างจากตัวเมืองประมาณ ห้า กิโลเมตร เป็นสถานที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บนยอดเขาที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของจังหวัดมุกดาหาร แม่น้ำโขง และแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว ภายในวัดมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ สวยงามอลังการ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดมุกดาหาร นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดมีรอยพระพุทธบาทจำลอง พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ให้ได้สักการะพรอีกด้วย
Yeah, I work hard, but I'm praying harder. We went far, but we going farther. Love the sound, so we turn it
นอกจากนี้แล้วจังหวัดมุกดาหารยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย เช่น หอแก้วมุกดาหารเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกหรือหอแก้วมุกดาหาร เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหาร โดยหอคอยนั้นจะเป็นรูปทรงกระบอกมีด้วยกันเจ็ดชั้น สูงกว่า หกสิบห้าจุดห้าสิบ เมตร ด้านในก็จะเป็นหอชมวิวเมืองที่เป็นกระจกใสมองวิวได้รอบทิศทาง ภูทับเบิกเป็นอุทยานที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายหลากหลายจุดด้วยกัน แต่ละจุดนั้นเป็นที่ท่องเที่ยวที่เกิดจากธรรมชาติสวยๆทั้งหมด ซึ่งมีความงดงามและแปลกตา รวมถึงมีความน่าสนใจอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือประติมากรรมกลุ่มหินที่เป็นความสวยงามจากธรรมชาติ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด วัดด่านพระอินทร์เป็นวัดที่สวยงามไม่แพ้วัดอื่นๆ ตั้งอยู่กลางป่าที่ล้อมด้วยธรรมชาติสวยๆ อีกทั้งที่นี่ยังมีองค์พญานาค พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ เจดีย์แก้วชัยมงคล และพระพุทธรูปต่างๆ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ อย่างเช่นถ้ำพญานาคที่รวมกันอยู่ที่นี่ให้เราได้สักการะขอพรและเยี่ยมชมแบบครบเลย สะพานมิตรภาพไทยลาวเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยและแขวงสวรรณเขตของสปป.ลาว มีความยาว สองจุดเจ็ด กิโลเมตร อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามของมุกดาหาร โดยที่บริเวณจุดชมวิวนี้จะมีรูปปั้นพญานาคของพระยาศรีมุกดามหามุนีนิลปานคราชให้เราได้สักการะอีกด้วย แก่งกระเบา สถานที่ท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำโขง เป็นบริเวณของแก่งหินที่ยาวเรียบไปตามลำน้ำโขงมีลานหินกว้างอยู่บนฝั่ง ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนสุดชิลของชาวมุกดาหาร วัดสองคอนมีชื่อเรียกเต็มๆว่าสักการสถานพระมารดาแห่งมรณสักขี เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่สร้างในรูปแบบสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ มีลักษณะสวยงามแปลกตา ต่างไปจากโบสถ์คริสต์ที่เราเคยเห็น วัดศรีมหาโพธิ์เป็นวัดศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี บริเวณวัดสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของแม่น้ำโขง ตลาดอินโดจีน ตั้งอยู่ในบริเวณถนนสำราญชายโขง ถือว่าเป็นแหล่งรวมสินค้านำเข้าจากหลากหลายประเทศด้วยกัน ทั้งรัสเซีย จีน เวียดนาม และลาว สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เซรามิก เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ รวมไปถึงสินค้าพื้นเมืองของชาวมุกดาหาร
เป็นยังไงคะน้องบอย วันนี้พาไปกราบไหว้องค์พระท่านสวยงามมากจริงๆเลยนะคะ
อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญด้วยค่ะพี่พลอยค่ะ
ใช่นอกจากนี้ยังมีพญานาคอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่เอ่ออีกที่หนึ่งในจังหวัดมุกดาหารที่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไปไหว้สักการะกันด้วยนะคะคือเดินทางออกจากเมืองแค่กี่กิโลคะน้องสาว
ใช่ค่ะ ห้ากิโลเองค่ะพี่พลอยค่ะ
ใกล้ๆเมืองเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องบอยเบิกบานจากช่องบอยเบิกบาน
พลอยชาดำจากช่องพลอยชาดำค่ะ
ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ กลางนาคาเฟ่เช่นเคยค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อน และสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ